เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นแบบไฟแมดดูนะคะเล่นกับคนอื่นดูแต่ปอไม่รู้นะว่ามันจะแบบเน็ตมันจะดีไหมอ่ะเพราะว่าการเล่นแบบไฟแมดนะคะมันคือการคล้ายๆกับเล่นแบบ g l o b a l ถ้าเราไปเจอห้องที่เขาแบบอยู่คนละซีกโลกกับเราอะ่ะมันจะมีอาการแหลกมากๆและถ้าเกิดว่าใครคนใดคน,คนหนึ่งหลุดไปคือเกมมันจะเด้งหมดเลยนะคะมาเราเจอห้องแล้วเฮ้ย Sorceress, uh, that thing you said? About how I was, you know, born with innate magical ability like Warwick? You don't remember your childhood? Curing your mother's fever? Teleporting the family cat down from a tree? I remember. And yeah, stuff kind of happened when I was around. I let him open it right No! It's not luck. Some of us have to work to use magic. For you, it just happens. We've no time for this now. You have work to do. Okay. มันเข้าทางเดียวเนาะโอ,โ,อโอ้ตรงนี้น่ากลัวจังเฮ้ยเดี๋ยวนะคือปอจะบอกว่าปุ่มบิ W ปอมันจะพังเว้ยข้างบนเหระ เอานี่เพื่อนเรานี่ว่ะมองเป็นยอกอกเนี่ยเรียกว่าอาการแหลกพอหยุดไม่ได้พอหยุดไม่ได้ ตัวแรกอะใครทำแบริเคตบบพังวะบอลจาบิวพังแต่บ,บิวพังมากเลยอะโกดไม่ไปอะทำไงดีอะ ของปอมันเป็นปุ่มปุ่มเลสสวิชจะมันเปลี่ยนได้เ <c oughs> ม,มื่อเช้าปอแบบแกะมันออกมาทำความสะอาดทีนึงแล้วนะ <c oughs> อ๋อแบลริเคตตัวระเบิด อูม oh, ันไม่แข ouais ็งมันไม่แข็งอะดูดิมันไม่แข็งมันไม่แข็งคอนแหลกมากคือที่มันเข้าเข้าไปได้นี่คือปอยุดมันไม่ได้ทางนั้นเลยนะ เพราะว่ามันแหลกอะอออาาาย่่พ um ึนนดง อันนี้ความแม่นมันอยู่ตรงไหนเนี่ย

นี่เล่นสายดาเมรล้วนเลยว่ะ I'm hanging out. They're almost there. I need more mana. Just point me to the after party. I'm feeling this one. Traps, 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 traps. แผลอะไรไม่ต้องแผลแล้วปล่อยมาได้แล้ว More enemies on the way. Must have been a surprise! Way to the heart! <laughs> <laughs> I can keep this up all day! They just keep coming! Ooh, they have any more of those? <laughs> More enemies on the way เขาเป็นคนที่สร้างเสียงฟังคว้างมากเลยนะคนเนี้ย

อันนี้ก็เป็นการเล่นแบบจอยกับเพื่อนนะคะแต่ว่าปอแหลกมากคือแบบปอกับเขาน่าจะอยู่คนละซีกโลกกันนะคะโอเคค่ะอันนี้ก็เล่นให้ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวงยเจอกันใหม่คลิปหน้าควัียูปลาไปก่อนสวัสดีค่ะ